สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระตูกระโตเกมเมอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนบีมหนกหู เราจะพาทุกคนนะคะมาทัวร์บ้านหลังนี้กันค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงแบบว่าน้ำพุสวยๆนะคะ ทุกคนแล้วพอเข้ามาในบ้านนะคะ
เนี่ย อ้าว
ตรงนี้นะทุกคนก็จะเป็นโซฟาไว้นั่งแบบผ่อนคลายได้นะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโซนห้องครัวกระรุบกระริบนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะทุก
พูดเปิดให้หน่อย
ไม่เอาเราไม่อยากได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ โอเคนะทุกคนชั้นล่างก็ไม่มีอะไรมากพาไปดูชั้นบนต่อ ตรงนี้ก็นั่งดูทีวีนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะทุกคนโอ้โห เดินข้ามฝั่งได้ด้วยนะทุกคนมีที่นั่งผ่อนคลายอีกแล้วนะจะพยายามรีวิวให้ครบทุกห้องนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะทุกคน แล้วต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเอิมฝั่งนี้หมดหรือยังเนี่ยยังไม่หมดอีก
ที่เสร็จหรือยัง
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนสีฟ้าสำหรับเด็กผู้ชายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคน ต่อไปกลับมาดูฝั่งนี้อีกเช่นเคย
เฮ้ยดูดิ
อย่ากระโดดฝั่งนี้นะคะ ก็มาดูกันว่ามีอะไร ห้องนอนอีกแล้วนะทุกคน อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะทุกคน
ที่มีตุ๊กตาหมีอยู่
น่ารักน่ารักนะคะ ทุกคน ต่อไปนี่เป็นบันไดขึ้นนะคะ ทุกคนมาดูกัน
บันไดขึ้น
เป็นลานเฮลิคอปเตอร์นะคะ ไม่แบบฝาเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะทุกคน
น่าเกลียด
เอามาดูตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบบที่นั่งพักผ่อนคลายนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็ลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะ
โอ้
ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เออลงลงจอดรถนะทุกคน ลองเปิดก่อน นี่สวยมากๆเลยนะทุกคน ก็คือใครอยาก add เพื่อนของเพื่อนเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนคนนี้นะคะ
ว่า ดูแลบ้านเราเป็นผู้ดูแลบ้าน
เรามาเล่นกับเพื่อนคนนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าเดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อช่องเพื่อนไว้ให้นะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะทุกคน
เฮ้ยจะจะเข้าบ้าน
บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
เองเข้าบ้านเราเลย เองเข้าบ้านกันเลย
บ๊ายบายนะคะทุกคน ยาม